ในช่วงศตวรรษที่ 13 ชาวมองโกลใต้การนำของจินซีฮ่องเต้ เจงกิสข่าน ได้เริ่มทำการรุกรานดินแดนต่างๆ ในเอเชียกลางและเอเชียตะวันออก ด้วยความสามารถทางการทหารที่ยอดเยี่ยมและกลยุทธ์ที่เหนือชั้น จึงทำให้พวกเขาสามารถพิชิตเมืองและอาณาจักรต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว จากการรุกรานนี้ทำให้หลายประเทศต้องล้มสลาย และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและสังคม ในปี 1271 จักรพรรดิรุ่นที่ 4 ของชาวมองโกล คือคูบไลข่าน ได้ก่อตั้งราชวงศ์หยวน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมแผ่นดินจีน ใต้การปกครองของชาวมองโกล ราชวงศ์หยวนมีการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า และวรรณกรรม โดยเฉพาะการเปิดเส้นทางการค้าสูงสู่ยุโรปและตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตาม การปกครองของราชวงศ์หยวนก็เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจจากชาวจีน ซึ่งนำไปสู่วิธีการต่อสู้เพื่อกู้ชาติ จนสุดท้ายราชวงศ์หยวนก็ล่มสลายเมื่อปลายศตวรรษที่ 14 และเกิดการฟื้นฟูของชาติจีนอีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งการรุกรานและการรวมแผ่นดินที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของจีน